ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิชาเลือกเสรีเปิดใหม่ใสกิ๊งนะครับชื่อว่า TU 309นะครับเป็นวิชาที่ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับกับธนาคารกรุงเทพหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วก็กองทุนบัวหลวงสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเน็ตสินธนันท์แล้วก็คุณแพทย์ภวิทย์นะครับซึ่งเป็นผู้เขาเรียกว่าเรียบเรียงหลักสูตรมาให้น้องๆนักศึกษากัน
ครับ
นะครับเอ๊ะเขาบอกว่าให้พูดตามสคริปต์คุณแพทย์ต้องพูดไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเอาแบบตรงตรงตรงเนื้อเนื้อ
ตรงๆเลยเนื้อเลยนะครับ
คือที่มาของคอร์สนี้เนี่ย
ครับ
อ่ะผมเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์
คุณเรียนที่นี่ใช่ไหม
รหัส42
รหัส 42นี่ 65โอ้
โอ้ตั้งแต่ ไกลมากเนาะไกลมาก
ไกลมาก
คือสมัยก่อนเนี่ยผมอยากได้วิชาที่สามารถแบบว่าเรียนแล้วเนี่ยเอาไปใช้แบบหาเงินได้
ลงทุนเป็นหาเงินได้
เออใช่
นะครับ
ก็ตอนนั้นไม่มี นะเลยวันนี้ ผ่านมากี่ปีแล้ววะไม่รู้ว่า20-30 ปี
20 ปี
เออเรากลับมาใหม่นะแล้วก็ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้จริง
ครับ
เกี่ยวกับการลงทุนคุณเน็ต
ใช่เพราะคุณแพทนี่อยู่ในหลักทรัพย์หลวงเนี่ยก็เป็นเขาเรียกเป็นวิทยากรท่านหนึ่งสอนมานานไหมคุณแพทเรื่องการลงทุน
โหย50กว่าปีตอนนั้นยังไม่เกิด
ไม่ถึง ยังไม่เกิด
เพิ่งมาสอนตอนประมาณ
ใช่
<laughs> ก็สอนมานานสอนมานานนะครับแล้วก็ลงทุนเองด้วยนะมันทำให้สิ่งที่อยากจะมาสอนเพิ่มเติมในวิชานี้มันก็คือประสบการณ์จริง
นะครับ ครับ
ประสบการณ์จริงคุณเน็ตเป็นเรื่องที่แพง
เพราะว่าใครที่เขาเรียกว่าอยู่ในตลาดหุ้นนานๆเนี่ยเขาบอกว่าประสบการณ์เยอะ
ใช่ไอ้ประสบการณ์นะแปลว่าเสียตังค์มาเยอะ ถ้า
เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะคือถ้าเราสอนในเรื่องที่เจ็บมาเยอะเนี่ยเราก็ช่วยให้น้องเนี่ยเจ็บน้อยหน่อยแต่ถามยังไงก็ต้องเจ็บ
ครับ
ถูกไหม
ต้องมีโอกาสนะ
ต้องมีโอกาสแต่อย่างน้อยเราก็ได้ก้าวเข้าสู่โอกาสของการลงทุนซึ่งถามว่าผมว่ามันเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับ
ครับก็ในหลักสูตรของพวกเรานะครับจริงๆเราก็จะแบ่งเป็นนี่ตามโปสเตอร์เลยนะครับ
อืม
อันดับแรกนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยจะได้เรียนรู้เขาเรียกว่าการลงทุนแบบพื้นฐานตั้งแต่หุ้นกองทุนรวมนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตราสารการลงทุนที่เขาเรียกว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตใช่ไหมคุณแพท
อืม
เอาอย่างหุ้นกองทุนรวมแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยคุณแพทตอนนี้นี่ทุกคนเนี่ยมองภาพยังไง
โอ้ผมว่าทุกคนมองเป็นอนาคตเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ต้องเข้าใจมันอ่ะผมว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยโอกาสเสียหายเยอะอ่ะหนึ่งดิจิตอลตอนนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
เงินคริปโตเลยตอนนี้ก็ปรับฐานอย่างหนัก
ลงรุนแรงนะ
ใช่ใช่อะไรพวกอย่างเงี้ยผมว่าต้องศึกษาอย่างดีนะครับ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือในสายวิชาชีพของการเงินเนี่ยเขามีวิธีการวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์การลงทุนนะครับซึ่งในหลักสูตรเนี่ยเราก็จะเอาหลักสูตรที่เป็น IC License นะครับเอามาเรียบเรียงแล้วก็สอนน้องๆเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจวิชาชีพสายการเงินเนี่ยนะครับก็ต้องเขาเรียกว่าจับตาวิชานี้ไว้นะครับวิชาชีพทางการเงินมันเป็นอะไรคุณแพทเอาไว้ใช้ทำอะไร
อ่า อ่ะอย่างนี้คือถ้าเรียนวิชาเนี้ยมันมีจุดเด่น2จุดเลยนะคุณเนทที่ผมว่า
ครับ
เราต้องพิจารณานะครับอันที่หนึ่งคือคุณได้ความรู้ทางการเงิน
ครับ
นะครับแล้วถ้าคุณสอบ ตัว IC License ได้
ครับ
นะครับวิชานี้จะบอกว่าเราให้ A เลย
ให้เลยเหรอ
ให้เลย
คุณแพทย์บอกเอา A ไปเลยถ้าสอบผ่าน
ถ้าสอบตัว IC License ได้เนี่ยเราให้คุณให้เกรด A ไปเลยนะ
โอ้โห
แล้วการได้ IC License เนี่ย
ครับ
มันต้องบอกว่าเป็นใบเบิกทางสู่อาชีพทางการเงินและการลงทุน คุณไปสมัครแบงก์ไหนเขาก็รับ
ครับ
ไปสมัครโบรกไหนเขาก็รับ
ก็สายการเงินเนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่า IC License เนี่ยเป็นใบประกอบวิชาชีพแบบหนึ่งนะครับสถาบันการเงินต้องใช้กันหมด
ผมแปลว่าวิชานี้นี่ได้ A กันง่ายเนาะเหมือนจะแจก A เลยเนาะ
เหมือนแจกเลย
แล้วก็แจกโอกาสทางอาชีพด้วยอ่ะมันไม่ลงไม่ได้อะ
นะครับและที่สำคัญนะครับในวิชานี้นะครับก็จะได้เจอกับพวกเรานะพี่แพทและก็พี่เน็ตนะครับ เขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การลงทุนกันนะครับนอกจากหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วก็ยังมีธนาคารกรุงเทพนะครับได้เจอเขาเรียกว่ามือจริงๆของเขาเรียกมือ
ครับ
banking อ่ะนะครับเขาทำงานกันยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของกองทุนบัวหลวงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการวางแผนทางการเงินนะครับใครสนใจ license ลักษณะเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าผู้วางแผนทางการเงินเนี่ยก็ต้องดูกับกลุ่มของกองทุนบัวหลวงไว้ นะครับซึ่งในหลักสูตรเรานะถ้าเกิดน้องๆนะครับเข้ามาเรียนแล้วนะครับแล้วอยากบอกว่าอยากสอบเขาเรียกว่าสอบ license เนี่ยมีทุนไหมคุณแพท มีทุนให้ไหม
อ้าวมีสิ เราสายการเงินเราป๋าอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ก็จะมีเกณฑ์นิดนึงนะครับเข้าเรียนให้ครบนะครับแล้วก็ทำตามกติกานะครับเผลอๆเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าได้ทุนไปสอบ single license ตัว IC license ด้วยนะครับ
รู้อายุคุณเลยนะเรียก single license เนี่ย
สมัยก่อนเขาเรียก single license ไง
เดี๋ยวนี้มัน IC license
เดี๋ยวนี้เขาเป็น IC license แล้วนะครับ
นะครับ
ก็สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับในภาคการศึกษาที่1นะครับของปี 65นะครับสามารถลงทะเบียนได้นะครับผ่าน TU Great App นะคุณแพท
ครับ
นะครับยุคคุณนี่มีแอปลงทะเบียนไหม
ผมไม่มีมือถือยังเป็นไอ้รุ่นกระติกน้ำอ่ะ เอาไว้เป็นเครื่องต่อสู้สมัยก่อนอ่ะ
ใช่นะครับอ่ะวันนั้นสุดท้ายคุณแพททำไมน้องๆจะต้องลงวิชา
ครับ
TU 309 ฝากน้องๆหน่อย
เอาบอกแล้วมันเป็นการเปิดโอกาสในอาชีพ แล้วได้ A ง่ายมากวิชานี้ ถ้าสอบผ่าน IC License คุณได้ A เลย นะครับแล้วก็ได้โอกาสในการเงินพูดง่ายนะเอาทั้งวิชาการและก็ประสบการณ์จากพวกพี่ๆเนาะ
ครับ
ทั้งสายโอ้ผู้จัดการกองทุนใช่ไหม
ใช่
ธนาคารใช่ไหม
ใช่ครับ
และตัวหลักทรัพย์เนี่ยผมว่าคุณได้ครบที่สุดแล้ว
นะครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับ ลงทะเบียนกันนะครับ แล้วก็มาเจอกันในคลาส TU 309 กันครับ